ตู้มา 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 โอ้ เดินลัดตู้เพิ่น อ้าว บ่แม่น บ่แม่นประตู ไอ้ทิด ไอ้ทิดมาใส่น่ะ ไอ้ทิดไปใส่ ไอ้ทิดสิดอก
ไอ้ทิด
กี้เพิ่นว่าประตูเพิ่นมาพี่น้อง กินแม่มันอยู่ก็แล่นพูดผิดเลย อ่ะ เดี๋ยวรอแม่ตู้มาก่อนพี่น้อง เพิ่นสิถ่าอ้างแม่ตู้เพิ่น ฮ้องเอาอยู่ ไอ้ทิดจ้ะ
ไอ้ทิด ไอ้ทิด
ฮ้องดังๆ เลย เราบ่ได้ยิน ได้ยินแล้วก็บ่ค้านไอ้ทิดนะ
ไม่ค้านนั่นน่ะ
ไอ้ทิดนี่บ่ดิ้นนำน้องพอดี
น้องดิ
ถามว่าคุ้ม คุ้มไปเวียกบ่มื้อนี้
คุ้มไปเวียกบ่
ไป ไปนอนห้องเฮาไป แม่ตู้บ่ได้มาแล้ว จึงมาอ้างลาวไป เพิ่นอยากอ้างแม่ตู้เพิ่น โอ้ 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 ไป ไป อ้างคุ้มบ่ แม่ตู้ยังบ่มา โอ้ ไปสิไปอ้างแม่ตู้เพิ่น ตู้มา ตู้มา โอ้ ตู้ตัวแยงสิ ปอเขามันบาเสี่ยวเจ้านะ
มาบ่มึง
แม่อย่าอ้วน
แม่อ้วน มันเฮ็ดหยังดึกแท้ มันฮ้อนบ่ลูก มันฮ้อนบ่ สบายดี <laughs> อย่าไปแดง
มันคือเสียง มันคือนั่นที่ลูก ลูกไปเฮ็ดหยัง
มันอยากเบิดไฟเลยจ้ะ
มันอยากเบิดไฟจ้ะ
อยากเบิดไฟแล้ว
เพิ่นสิอ้างแม่ตู้เพิ่นแล่นออกมาเทื่อนึงไงเด้
นะ เออ ฮ้อน
เอาเข้าในไป ไปนอนไป
ไปฮ้อนไป
มาจากใกล้พัดลมเหีย
ไป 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 ฮ้อน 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 ฮ้อน
มันขี้ตมบ่
ໂຕຫຍັງນີ້ນະ ອຸ້ຍ ຢ້ານເດ້ ໂຕເກ້ ໂອ້ຍ
ພໍ່ຕູ້ມາຕ້ອນວາດໄປໄທບໍ່
ວາດໄປໄທ ວາດໄປໄທນີ້
ບໍ່ມີຫຍັງ ແມ່ຕູ້ເອີຍ ໄດ້ກິນມາແລ້ວ
ນີ້ແທ້
ແມ່ເຈົ້າພັດລົມເຈົ້າກໍຫັນມາພີ້ຕິແມ່ ບໍ່ໄດ້ມີຄົນ.
ເອີ
ເຈົ້າເປີດຕົວໃຫຍ່ກໍໄດ້ແມ່ ປິດຕົວນ້ອຍ ເປີດຕົວໃຫຍ່ມັນຫັນມາຢູ່.
ໄປໄທໄດ້ຫຍັງແລ້ວ ໄປໄທນີ້ເນາະ.
ແນ່ ໝາກເງາະໄທນະ.
ໂອ້ ກິນໝາກເງາະໄທກ່ອນ.
ແຊບບໍ່? ທັງຫົວເຂົ່າຫົວຂາ
ໃຊ່ລູກນະ ມັນຄືດິ້ງເດືອກໆ ເດືອກໆ ນັ້ນນະ.
ຍັງຫົວເຂົ່າຫົວຂາ
ຢ້ານເດ້ ຊ່າງຢາກໄດ້ເດ້ວ່າແມ່ນບໍ່?
ແພງບໍ່ວະ?
ຮະ?
150 160 ບໍ່?
ບໍ່ວ່າ
ສຽງມັນ
ມາຮອດພໍດີຝົນຕົກ.
ຝົນຕົກບໍ່?
ຝົນໃຊ້ຕົກນະ ຊ່າງເວົ້າ
ຢ້ານຢູ່.
ໂລ ສຽງມັນຄືຍົວໆ.
ຊິເປີດທາງກໍບໍ່ຈັກ
ມັນດິນຢູ່ນັ້ນຕິ. ເດ້ ຂອງໄທນີ້ ກິນຫັ້ນນະ.
ຕ້ອງຂອງໄທ ກິນແມ່ ລູກຫຼານກິນ ລູກຫຼານກິນ. ເອີ ມັນຍັງນີ້ ຫອຍຍັງມີຕູ້ຄືບໍ່ຈັກອີ່ຫຼານ.
ຫອຍຫວານ ຫອຍລາຍຊີ້ດອກ ຫອຍແຄງຊີ້ດອກ.
ເອີ ໂອ້ຍ ໄປລ້າງມືກ່ອນ.
ຈົກໄປໄຫນບັກອ້າຍຢູ່ບໍ່? ເອີ
ໃຫ້
ໃຫ້ໄດ້ກິນ
ບໍ່ໄດ້ກິນໃນເຊົ້ານີ້ກະຕົ້ມໄຂ່ຜູ້ລະໜ່ວຍ.
ນີ້ມັນຕູ້ບໍ່ເຈັບມັນ
ໄຫ
ມັນຕູ້ບໍ່ເຈັບມາ.
ເຈັບຫຍັງລູກ? ໃຊ້ໄປແມ່ຫາ
ເຈັບມາ.
ເຈັບຕີນສີກບໍ່? ຕີນເລັບຄົບ ໂອ້ຍ ເລັບຄົບ.
ແມ່ມາຕີ ແມ່ມາຕີ.
ມອດແມ່ນກ່ອນຕິ ຖ່ານມັນຊິເບິດແລ້ວນີ້.
ໄອ້ບ້ານນະ ວັນນີ້ນ້ຳມັນ
ເວົ້າຫຍັງກໍເວົ້ານຳກໍເບິດແຫຼະ ແວັດກະເນາະ. ເອົາ ຖ່ານມັນຊິເບິດແລ້ວ ໃຫ້ມັນເບິດກ່ອນບໍ່ຊະ ໃຫ້ມັນເບິດກ່ອນຊະ. ເອົາ ເອົາ ເບົາໂລດ ເປີດແລ້ວແມ່. ແມ່ເອົາຖັງຂະຫຍະມາໃຫ້ພໍ່ແດ່ ໃສ່ກຳເງາະມົດຊິຂຶ້ນຫະ ຖິ້ມ. ຊື້ກຸ້ງໂລໜຶ່ງ ຫອຍແຄງໂລໜຶ່ງ ຫອຍຫວານນີ້ເຄິ່ງໂລ. ຊື້ຫຼາຍກໍບໍ່ມີເງິນໝໍແມ່ເອີຍ ຂອງມັນກໍແພງຄືກັນ.
ຂອງໄທເນາະ ຂອງໄທແພງໆແທ້ລະ.
ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າຄັກກຸ້ງມັນນະສົດ. ເອີ ພໍ່ຕູ້ຄືຕັດຫົວຫຼອນນະ.
ຕັດເອົາເອງ.
ຄັນເນາະ ຄັນຂອງ ເບິດຫຼານກໍຄືວ່າ
ຫົວໂຫຼນ.
กล้องตู้ว่านั่นน่ะ
ว่า
ก็เพื่อน
ประตูไปทุจ้าว่าคือตัดหล่อนแค่ไอ้เจ้า
พูดว่าล็อกเลยสิ
ตัดน่ะคนเดียวมันบ่ได้สนใจ
เฮ้อ
เริ่มกินข้าวได้นั่งได้มั้ย
พ่อบุญใช้ชื่อแม่จ่อยนี่ชื่อ
<laughs>
มันหัวประตูนะ อย่าเฮ็ดประตูนั่นลูกล่ะ ไว้สีที่หน้าตู้นั่นน่ะ
อย่าดอก อย่าดอก นั่งเนาะ
ประตูละคันพุงหงอกแล้วตัดเลย
เขางอก เขางอกโพดเนาะ งอก
ตัวนั้นแจ่วน้ำคุ้มตำ ตัวนั้นมันสิเผ็ดแน่ตัวนั้น ตัวนี้มันสิออกหวาน
อันนี้หอยหยังนี่ บ่เคยกินเด้
หอย หอยลาย
หอยลาย หอยลาย แซ่บเลยพ่อ แซ่บเลย
หอยลาย
หอยหวาน หอยหวาน
กินกุ้งบ่ล่ะ ว่าเจ้าอยากบ่
แกะให้หลานลงเนี่ย
ก่อนเลย แกะให้เด้อ แล้วกินได้คุ้ม
สม
พอไหวคุ้มพาไปไปพุ่นน่ะ คุ้มกันพาลุ่มมา ทางเปื้อนมา
โว้ย คุ้มได้ยังขับรถแซ่บ ไปซุมื้อ ปิดเม่นก่อนนะ บาดเปล่าหยังก็เว้านำนี่นะ
เอาลูกอ่ะ
โอ้ย เพราะจังอยากได้เหรอ
เอ้า คือพี่น่ะ เอาให้ผมเอา
เฮ้ อ่านกอไก่ให้ฟังนะ
เอากอไก่ให้ฟังเลยเหรอ
อ่ะ นับ 1 2 3 10 เออ
แต่งู แต่งู
ฮะ
เออ
ฮะ
ทำบ่ได้กิน วะ
เดี๋ยวพี่
มันบ่กินอยู่ ชื่อให้
แต่ง
มันถามจะถามมันแม่ได้กินบ่แม่
น่ากินเลยแล้ว
ได้กินอยู่
เอาอยากกินบ่
มือบิดเอาเลยนะ มือจับเอาแล้ว จับมันผ่านง่ายมันน่ะ
เจ้าว่าว่าอะไร เห็นบ่เอ้ยมีมาเยี่ยมกัน
เออ เห็นอยู่มัน
ฮะ
เห็นอยู่ได้กินมัน
รับซีนบ่ เห็นบ่
เออ รับซีน เห็นบ่มีหยังก็มีอยู่
มีกระต้ม
เออ มันคือน้ำขวดใหญ่ขวดหนึ่ง น้ำเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง นมขวดหนึ่ง
ลงไปปันนะ
นี่เป็นหน่อยแล้วที่ส่งให้สองโต๊ะ
เราก็ซื้อเลยมันน่ะ
ถุงนะ
เขาจะเห็นมันนุ่งนะฉันเนาะ
เออ
มันจะส่งใหม่นะว่ะ
สองโตแล้ว
เห็นมันนุ่งมา
แต่ละช่วงเลย
เจ้าว่าซื้อเรื่องบ่ซื้อแล้ว
เขาซื้อสองโต 50
นี่ก็
โต 50 เหมือนกัน
เขาให้เอาเสื้อออก
ไปทำผูกคอตายหมด
เบิ่งแม่ชอบกินมันให้ ถามตู้แซ่บบ่ของไทยนะ เบิดเท่านี้แล้วตู้เอ้ยค่ะ
แซ่บอยู่
ตู้อยากไปนำบ่
แซ่บ
ไปไปบ่
โอ้ อยากไป
บาดมีเงินหลายก่อนเด้อ บาดสิพาไปค่ะ
ไปแล้ว ไปเบิ่งของไทย ไปเบิ่งของไทย
ตู้เห็นจักเทื่อ
ตอนนี้อ่ะบ้านน่ะบ่มีเงินจ้ะ
ก็สามใบก็ 3,200
3,200
3,000 ได้อยู่
ฝากไปแปลงว่าน้องมึงก็
แปลงบ่ได้ไป
เอ้ย กินอยู่ได้ก่อนนี่นะ
โอ้ย ก็นี่นะ มันง่ายๆ นะ หอยแครง หอยแครงจ้า
บ่ผิดได้อีกคนสิตายแล้ว บัดนี้บ่ผิดแต่ว่าลูกเป็นไง
จ้ะ ผิดไปบางทีบ่เอาเข้าปากนะแม่เอ้ย
ใส่พุ่มเหรอ เนาะ แค่เป็นสิเดชสิ
ลองดูละ เอาสิปั่นเอง
เจ็บท้อง มัดเข่า มัดเข่า
อยู่ไทย อยู่ลาวบ่มีจะบ่หอยนี่คือหลายอยู่
มีแต่มันแพงหอย แต่มันก็แพงคือกัน แต่ว่ามันสิสดกว่าอยู่ลาว
มันบ่ได้กวมมา
กุ้งนี่มันก็
มันยังแกงยังแกง
ฮะ
แกงยังแกง
แกงกุ้งคือกัน ต้มยำกุ้ง
ใส่จ่อยแล้วพริกลาบปลา ก็หั่น
ต้มยำกุ้ง
พริกสองคนนี่แหละ พริกตำ
ซื้อกุ้งโลหนึ่ง หอยแครงโลหนึ่ง เงินบ่หลายเนาะ
โอ้ย กำไรเลย
พอได้สู่แม่ตู้ พ่อตู้กินว่ะ ของไทยว่ะ
โอ้ ของไทย
ว่าอย่ามาแวะอยู่เช้า ไปๆ ว่ะ
คือบ่มาแวะเอาโดดน่ะ หายเลย
ไปดอกว่ะ มันยามใดมีแต่ว่าบ่มีเงิน มีเงินนะว่ะ ไปดอกว่ะ
แซ่บบ่ตู้ถาม
แซ่บบ่ตู้บ่
แซ่บ
ของไทยได้นี่ค่ะ
ของไทย
โอ้ ของไทยเนาะเนาะ
เอาอีกเด้อ นางเด้อ เอาไทยอีกเด้อ เด้อ
มีเงินก่อนค่ะ เก็บเงินก่อน
เก็บเงินก่อน
พ่อบุญยังไปหาเงินอยู่ บอกไปตู้ไหม พ่อบุญยังไปหาเงินอยู่จ้ะ
วัดบ่มีเงินบ่ล่ะบ่ หาคนไปหาบ่
รถค่าแล้ว
เออ
เข้าไปเมื่อเช้าแล้วไปเห็นรถพ่อบุญค่ะ
เออ
เราบ่ใส่สีบ่
แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บไว้กุ้งบ่
แซ่บ กุ้งก็แซ่บ หอยก็แซ่บ ของไทยเนาะ
เอาไว้แซ่บ
แซ่บ
เอาไว้แซ่บ
อันไหน
เอาไว้แซ่บบ่
แซ่บ
บ่
เอาไว้แซ่บตู้
บ่เอาแซ่บแล้ว
เอาแซ่บ
เอาแซ่บ เอาแซ่บนะ
เอาแซ่บ
หอยหยัง หอยหยัง
หอยยังไงล่ะ
หอยลาย หอยลายได้ตู้นี่นะเจ้า
หอยลาย
แซ่บได้
ตู้บ่เคยเห็นเทื่อ แต่ตู้เห็นตู้ยังบ่เก็บเอาแล้ว
คือหอยนั่นน่ะ อยู่ในนั่นติพ่อ
หอยทากกันสิ
โอ้ย โลนึง 200 มันแม่เอ้ยนี่นะ
แกะแกะ
แม่เห็นครับ บ่ว่ามันแม่นหอยจริง
หอยเนี่ยมา หอยเนี่ยในเรือ
อ๋อ มันก็ได้
อ้าว อีแม่นี่ได้ แม่นี่ได้
จับดูแล้ว จับอันนี้มันแล้ว ผ่านง่ายมัน
ผ่านง่ายมันนี่น่ะ คัดกันทีแล้วนี่ก็ทีนะ นะ เอ้า ตู้กินแก้วเป็น
แมว
แก้วเป็น
เดี๋ยวครบเลย
เดี๋ยวฮักไปเลย เนาะ บ้านมันกินบ่วะ ว้าว มาแบบเรียกมาแบบนี้
แมวมันเก่งหมา แมวมาจุดธูปนะ มาแต่นั้น 511
นี่ละ มาแล้ว
511 แล้ว
เฮาไปวัดทันใจว่านี่เหรอ เฮาว่าสิจุดอยู่วันนั้นเหรอ
เมื่อวานนี่นะ เฮาฝันเห็นพญานาคอีก
น่าจะออกอีกจ้ะ
เฮาฝันเห็นพญานาค
ว่าได้ย่านอยู่นะว่าเนาะ
คุมมันขันที่เลย
ว่าจะ
ฝันอะไร
เนาะ
ฝันว่าไปหลิ้นน้ำกับอีพ่าอยู่หนอง
ฮะ แบบเก่าติ
แล้วมันออกนะเก่า
ตอนนั้นมันออกหน้าเลย
ตัวนั้นออกงูตัวนั้น
ออกงูปะ
ออกงู
ฝันว่าไปหลิ้นน้ำกับอีพ่าอยู่หนองอะ แล้วว่าตอนแรกว่าเป็นหางปลาว่ะ ว่าเป็นหางปลาแล้วผัดพญานาคสีเขียวว่ะ ลอยมาลุกขึ้นไป แล่นขึ้นมาว่ะ
คิดเบิ่ง
แบบเก่าติ
คล้ายๆ แบบเก่าเลย ฝันตอนมันมืดวานนี้นะ
ว่าได้สะพานเห็นยังบาด บาดฝันเห็นยัง เออ คุ้มกับฝันเห็นพญานาค
คนฝันกินนะ
บาดได้ฝันเห็นยัง
ยังอยู่
อย่าดี
บาดฝันเห็นยังบาด
บาดได้พญานาค
บาดสิย่าน บาดฝันเห็นแต่กระบอง ต้นกระบองเพชรนะ ดิ้นอยู่แต่เช้าโห
นะ
คือจ้าก็สบายดี
ปลาโดนแม่
สบายดี สบายดีป้าลุง
ปลาโดนแม่
เออ
ของข้าแข่งกบ
เอาลูกหลานเสียสัตว์ เสียสัตว์ เงินของแม่จ่อยนะ ซื้อไว้แล้วอะ ซื้อนี่นะ
ไปไกลนี่
เงินแม่จ่อย
ยังไม่ได้ซื้อแล้ว
มาเนาะ ซื้อแล้ว ซื้อมาชุมมากินหมดแล้ว เอาโดนัทไปให้ตู้กินไป เอาโดนัท
ใช้โดนัทนะเฮ้ย
โดนัทไป
เบิ่งเด้อฮะ ตู้ยังบ่ค่อยเห็นได้นี่
เออ มา หาตู้เบิ่งไป ในตู้เย็นนะลูกเด้อ ตู้เย็นนี่ได้ ตู้เย็นนี่ได้ โอ้ เปิดตู้เย็นก็ได้เก่งแท้
ใส่ขี้หน่อยนะ
เอามือ นี่ เอาตัวนี้ลูก เอาตัวนี้ เอาให้ตู้
โอ้
มันหักไปแล้วบ่
คือมึงลูก คือบ่เห็นเด้
เอามันเหี่ยได้ลูก
อ้าว
มันเหี่ยนะฮะ
หมูคำแปรนี่
มะขามแปรตู้ <laughs> ยังคักบาดนี้พ่อตู้ว่า
คำแปร
ลูกก็เอาอันเดียวลูก เอาเมือให้แม่ตู้เมือฝากว่าวเด้อ เอาฝากให้ละว่าวเด้อ ซื้อละว่าวกินเด้อ บ่หลิ้นบ่ลูก ของไทยเด้นั่นน่ะ อู้ ดินใช้เบิดสภาพเลยนี่นะ
มันบอกต้องดิน แต่ว่าเลี้ยงดินนะ
กินบ่ ลูกสิเอาบ่ ลูกเบิ่ง เอาตัวมันบ่เปื้อนนี่ เอาตัวนี้ เอากินมัน ตัวนี้บ่เอา มันเปื้อน
เอาไลออนไปให้กับหมู น้ำเลยเด้อ แบบยิบได้น้ำแข็งแรงแบบนี้ค่ะ
เขาให้ยาวชั่วโมงหนึ่งบ่
สิไปฮอด 10 นาทีสิฮอดบ่
โอ้ย เขาแล้วก็แบบยากเนาะ คนหลาย
ได้บ่มึง
บ่หลายปานใด
ธรรมดา
เอา มันสิกัดไปเลยลูก เอาตัวเดียวพอ ให้คุ้มกินไป คุ้มกินแม่ค่ะ
คุ้มกินไปเลยนะ
เอาตัวใดให้
เปื้อน
เปื้อนอย่าจับ อย่าจับ มันสิเปื้อนฮะ
จับ เออ เปื้อน เออ
เสียตัว
เออ เอ้ย เอ้ย กินแน่
กินแน่
ไผสิกิน บ่ บ่ ไผสิกินลูก ไผสิกิน
หลังตื่น
ให้แม่หนึ่งมา ให้แม่หนึ่งเนาะ แม่หนึ่งเนาะ นี่ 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 อ่ะ
อยากกินเบิด
ยาแล้วบ่ กินแล้วบ่
มันนุ่ม แป้งมันสินุ่มกว่ากันเด้ ของไทยของเรา เอาถุงนั้นเด้อมาใส่เอาเด้อ เมือฝากบักอ้าย
โอ้ย ว่าจะเอาโตแล้ว
ปันกันกิน
เปื้อน อย่าเปื้อน
อุ้ย เฮ็ดซ้ำอีตู้กับตู้บ่อยากเลยดิล่ะ อุ้ย ลูก
อยากเนาะ มันคือบ่อยาก
ของมันกุ้ง
พ่อจะไปที่เช้าบ่
มานั่งหากันไป น้องไปจ้ำมันภาษีแหละ มาคืนนี้ร้านปิด
นะ
เขาเจ้าให้ย้อนไปกลับไปจ้ำ เพิ่นยังดี เพิ่นยังอยู่โรงให้ ลาว คนไทยข้างอยู่หั่นเลย
เด้อ
สิกลับก็บ่ได้ ทางนั้นก็ปิด ทางนี้ก็ปิดอ่ะ
ค่ำเด้
เขาปิด 4 ทุ่ม
<laughs>
ว่านี่ว่า โอ๊ย สิบ่ได้ไป คักไปได้ไปเอาปลาหน้าตู้เด้อ มื้อเด้
แฮงเติบอยู่แล้วมันน่ะ เอาไว้
เอาไว้สิเนาะ
ให้ตู้กินแล้วนะ ปลาตู้นะ เอาสิกี้กะติกกะตอนเนาะ
มาเบตู้นะ มาตู้ชิมมึงนะ มา
นี่ของกุ้ง นั่นของร้าน
หัวหนูกินแน่
ตัวนี้บ่ค่อยหวานปานใด แม่เดียวอยากไป
ตัวกูบ่อยากเอามา
ว่ามึงผัว
ข่อยบ่มักว่าสิ
ปันให้แม่นะอันนึงเด้อ
เอาบ่มีเงินเนาะ
ของไทยอะ หากแม่เราสิได้กินเรื่อยเยอะ แม่เราไปไทย
เออ
บ่ค่ะ ตามตลาดก็แป้งแข็งคือกัน บ่เอาออกเลย
แม่ กินไหม
ฮะ
กินไหม
กินไหม โอ้ยเนาะ
เฮ้ย กูกินข้าวอยู่บ่
ฮะ
เอาหน่อไม้ไปให้มันแกงนะ
ต้มจืดแล้ว
กินข้าวเลยนะ
มันก็บ้าว่ากินกันอ่ะ
กินข้าวได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเนี่ย
ไปบอกไว้แต่เมื่อคืน
ไม่
แข็ง
นั่นละบ่เตรียมมา มาแม่ แซ่บไหม กินของไทยเด้อตู้
แซ่บอะไร แซ่บดีดอก มันสมัคร
ให้ลูกกินอยู่บ่ กินบ่แล้วลูกกัดถิ่มนะ อู้ แซ่บบ่ลูกบ่
แซ่บบ่วะ
แซ่บอีก ใช่ไหม ได้สิได้ไป มันจักยามใดอะบัดนี้
เห็นบ่น้ำโขงนะเฮ้ยวะ
เห็น
หลายบ่
น้ำลายบ่ บอกตู้อยู่
น้ำลายบ่นะ น้ำลาย
น้ำของ น้ำของอยู่
น้ำของ น้ำของ โอ้
น้ำของหลาย น้ำของหลายนะนางบอก
แม่บายดี
โอ้ บายดี
บายดี
ตู้บายดี
เออ เออ บายดีนะ
ตู้บายดี
เออ เออ สบายดี เออ สบายดี
สบาย
สบายดีนะ คุณยายก็ได้กินนะ
บ่บู
ก็ได้กินนะ เออ สบายดีนะ นั่นน่ะเนาะ
เก่งแน่ว่า
แล้วว่าไปไทยอีกหน่อยเนาะ
เอาไว้หั่นก่อนลูก คุณตู้ คุณตู้กินแล้วคุณ
เอาไม่ตู้ เอาไม่ได้
เอายังนะ เอาจากมาปัดพี่นะ
แม่ตู้กินแล้วก่อน
แล้วก่อน ตู้ยังกินอยู่นี่
ไปกินเปล่าไป มานับเลข มานับเลข 1 ถึง 10 ให้ตู้พังเอาไว้ มานับได้อะไรค่ะ
มานับเป็นแท้เอง
ว่าก็สินับเงินได้แล้วนี่
นับเงินเก่งนะสิ
แม่เอามาซิมหน่อย เฮาก็ยังบ่ได้กินสักหน่อย
เออ กินเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลุงเฮิมแล้วบอกจะเอาหมากงอบ ถ้าจะกินแล้วแบบเดือน
สิ
แก้หมองยังถามเนี่ย
เดี๋ยวซื้อให้เขา
เก็บไป เก็บมา บ่ มันสู้มาแวะให้มาเมื่อเลย
ไปจนสิฮอดบ้านใหม่แล้วนั่นน่ะ
จ่อย เดินจ่อย
คือว่าสิมาเลย คุณจะต้องแวะไปก่อน
เออ
ใช้ลาตี้ไป ใช้ลาตี้นะ ลาตี้ไปทางไหน นอนเรียนบ่
แบบหมดนาวนี่ยัง เกิดกระดาษมันคิดอะไรใช้แล้วมันหลายเลยนี่ เงินหมดเอา
มา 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 ยังไม่ให้
บ่บอกแม่ก็มา
บอกเอา
ว่าไหนมันแกง บ่อยากมันแกง
บ่อยากจะแกง อิ่มแล้ว
เอ้ย ยัง เอ้ย ยัง
บ่อยากแห้งจะแกงจะแซ่บ
ขวดไม้นั่นแม่นขวดวานนี่จ้ะ
แม่ แม่ยังมีอยู่น่ะ
เอาไปนี่เขาวนมา ได้ชวนมาหามัน
ไม่ได้ยังไง
เพื่อสิลงเอา
มาเสียไปค่ะ ไม่ช่วยอะ
มันดึงเลย
มันสวยแล้ว
ยังตกไปก่อน
ก็ไม่ไล่บ่ ไม่เอา
ไม่ไล่แล้วนี่
เออ ต้องติดไว้
นี่แม่ครูของเงาะนี่ของไทย ของไทยเนี่ย
ตกเลยว่า
ของไทยได้หนึ่ง
คือบ่เก็บเมี้ยนนี่นะ เอาหยังเก็บเมี้ยนซะบัดนี้ ไปเมี้ยนไปนะ
บ่จะให้อ้ายบ่ บ่จะให้อ้ายนะ
ให้กูมาสบายดี
สบายดี
เออ
เอาไปแล้วกู
ประตูบายดี
เอาไว้กันนะ
นี่เอาตู้เย็น
โอ้ย ไว้ตู้เย็นก็บ่มีของต้อนนี่ล่ะ
ประตูเตี้ยสบายดี
เออ แม่ตู้เตี้ยสบายดี
เออ สบายดีเด้อลูกเอ้ย สบายดี
ประตูประตูสบายดีเด้อ
เออ
สบายดี
สบายดีเด้อ วาสนาเด้อ เออ กินอาหารเด้อ แซ่บเด้อ อร่อยเด้อ
ของพ่อ ของพ่อนี่นะวันนี้ ว้าว ตู้พ่อ
เอาเก็บเอาของไป
พ่อตู้ ของพ่อ พ่อ
แม่มาตอนลูกชาย
แซ่บ
โอ้ย เก็บนั่น
ไม่ได้ละ
เอาใส่เก็บปลานี่นะ
เออ ปลาอันนี้ เออ
ว่าไอ้จะเฮ็ดของแม่ได้นะ
ได้บ่หลายแล้วนี่
เอาคุณดูเอาแล้ว
นี่เขาสิมาแม่ปิ้งป้อนวาสนา
เออ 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 สองตัว
มาพี่นะ มา มา มาพี่ก่อนนะ
ก่อนว่า
ออกเลย
จักได้เนาะอีหวาน
ตู้บายดี
โอ้ย บายดีเด้ ดูหลายแม่
ตัวเองบ่สบายดี
เออ ตัวเองว่าบ่สบายดีเนาะแม่ตู้
ถ้าตู้เฮ็ดนะแม่ ถ้าตู้
ตู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ติ ตู้เฮ็ดบ่เป็น
ย่านย่าน
ว่าย่านนาคบ่วานนี่ ว่า
วาสนา
นาคใหญ่บ่
ย่านมือแม่ เออ ย่านมือแม่ แม่บาย
บอกตู้แน่ บอกตู้แน่ ไปม่วนบ่วานนี่
แม่ไปล้างมือนะนะ
ไปใช่นะ
แม่ไปล้างมือ
มาไหม
มันเปื้อนใช่ไหมเฮ้ย เอามาเช็ดหน่อย
เปื้อนนะ มันยังมีขี้บ่นี่
ขี้ลูกตีนเจ้าแหละ
มักขี้ล้างอยู่เว้ย แม่
หาเช็ดด้วย แต่บ่าวบ่
โอ้ ขอบใจนะเด้อ
ใจเด้อหลานเด้อ
เด้อเด้อ โอ้ย อุ้มบ่
แม่ อุ้มหลานแม่
ไป
แจ่ว แจ่ว แจ่วแปลกของปลาวาฬนะพ่อกิน
เนาะ
แซ่บไป ของไทยแล้วนี่นะ
ของไทยบ่ได้ค่ะ ของไทยบ่ได้ครับ
กินเลย
บ่ได้เอามีดมาปาด
เฮ้ย มีดเฮ้ย มาไหน
มีบ่น้ำลัง
มา มันหล่นแล้ว
เออ เด้อ หยังดู
โอ้ย มีปลาแดกอยู่บ่
ปลาแดกปลาวาฬ เฮาลืมว่าเฮาซื้อเฮากินบ่ได้ ลืมมากินบ่ได้ ไปน้ำตู้บ่ บ่ เจ้าอยากไปน้ำตู้บ่ ก็ไอ้ช่างคำสิมาแปลงดอกไผ่ บ่ได้ไปหรอก ไผ่ห้องขาดแต่มื้อเลย
เรามาก็ให้เราใส่ให้เลยได้ดอกนี่นะ ใส่ให้เลยนะ ดอกนอกนี่นะ เรามาก็กินได้แล้วเรามีอัน
ได้หัวกันไดเรามาปะมัน ซิมเบิ่งแซ่บอะ
ซิมเบิ่ง ไข่เบิ่ง
ของช่องเฒ่าตายายสิซิมแจ่วปลาแดกไข่อันนี้ กินกับมะม่วงน้อยบ้านเฮาเด้เนาะ
โอ้ย มันบ่แม่นยามมันน่ะ บ่แม่นยามมันน่ะ
ตักได้ก็ได้แม่ ยังกินบ่เบิด เออ
ละลายนี่
มากินกับอันมะขามเฮ้ย
อ๋อ สองบ่วงตัวหลายเนาะ
มากินกับมะขาม มะม่วงมันสุกบ่แห้ง
เนาะ มันสุกแล้วได้ มันโดนได้
เด็กน้อยหลายแท้กินติดเขา
เอากินมะเงาะก็ได้ เอาเก็บเอาอยากได้ก็ได้
เอาหมากอะไรเนี่ย
ใช่บ่พ่อ
ใช่เลย
มันต้องกินกับมะม่วงมาชมๆ นั่นเนาะ แซ่บหลายแจ่วมันน่ะแม่ มีกุ้งแห้ง มีอันนั่นเด้ มีหัวผักบัว
มีครบเบิดแน่น
มีครบเบิดแน่เนาะ แจ่วไทยเนาะ
<laughs>
แจ่วไทย
ตู้เราสงสาร
ซอยอีกบ่
ฮะ กุ้งไง กุ้งน้อยอะพ่อ กุ้งแห้ง
หมากพริกก็ซอยอีกแล้วเนี่ย
ไทยอยู่ ยำมาลูก วาสนา เฮ็ดหยังเฮ้ยน่ะ
ยักกะยักอยู่
เออ กระจับกระจักอยู่เลย
3 โมงเนี่ยยังบ่ได้นั่นอยู่ที่บ้านที่บ่น่ะ
3 โมงยังบ่ได้ไป ตอนฝนตกแฮงยังอยู่เฮือนเอื้อยบิวลี่ แล้วกะพากันไปไหว้พระอยู่วัดทันใจ
ไปดูขวดมาใหม่เลย ฝนตกแฮง
เฮ้ย สิบ่ได้ไปเอาปลาหน้าตู้บ่บัดนี้วะ
เออ
มื้อใหม่กว่าเฮ้ยตัววะ เอาปลากะ โอ้ย ลงใส่บาตรขึ้นมาตัววะ
แม่มันตกไว้เหิงน่ะ
ตกคราวเดียว
บ่ได้ปลาบ่
ที่มีทั้งนางเลยก็ขวดน้ำใหม่ของเราอยู่เขาได้ประตู
ว่าบ่เอาบ่เอาอยู่
จะไปเฮียนเว้าเด้อบัดนี้
มันก็ของป้าหากะเฮ็ดมื้อนี้เนาะ ยังสิตกอยู่หรอวะ
ของป้าบ่ได้เฮ็ดซ้ำนะมื้อนี้น่ะ
ทำไมมื้ออื่นติ
เออ วันคานของ
มันคานนะ ปลามันจังคานลง
เออ
จะบืนลง
ไปนาเด้อ ไปนาโคกเด้อ ไปเอามาเด้อ บัดนี้ไปเอามาเด้อ เห็นมาเด้อ มามัดใส่เด้อ
ไหวออกมาติ
เอ้า แต่เมื่อบักมาแล้วมันมาเด้อ ปลามา ทำที่เอา อันนี้มันบ่มาบัดนี้ บ่มี ปัดข้างหลังหัน ไปมัดใส่หัน
โอ้
ใส่หาวมันน่ะ